เฮลั่นค่ะพากันเขินตัวบิดโตนั้นบุกห้องข่าวขอแต่งกลางรายการค่ะ ทั้งช็อกทั้งโรแมนติกแบบสุดๆ เมื่อทางด้านของโตศักดิ์สิทธิ์นักร้องหนุ่มคนดังบุกเซอร์ไพรส์เข้าไปรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสามก่อนจะเข้าไปนั่งข้างๆทางด้านของสาวไบร์ทพิชยทันแฟนสาวจะเริ่มบอกความรู้สึกกลางอากาศว่าสิ่งที่เรามีให้กันไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เราเจอกันเมื่อเก้าปีที่แล้วผมอยากจะขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่สรยุทธ์พี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมกับไบร์ทมาโดยตลอด พวกคุณก็เหมือนญาติของพวกเราสองคน ขออนุญาตทุกคนด้วยครับ เพราะว่าหลังจากวันนี้ผมอยากให้ไบร์ทตื่นขึ้นมาเจอผมเป็นคนแรกครับ จากวันนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จะมีแค่เราตรงนี้เสมอ จากนั้นทางด้านของหนุ่มโตเองก็ได้คุกเข่าเปิดแหวนและขอแต่งงาน ซึ่งไบร์ทได้ร่ำไห้พร้อมตอบตกลง สุดท้ายทั้งคู่ก็กอดกันท่ามกลางเสียงปรบมืออันเกรียวกราว งานนี้มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันจำนวนมากค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขมากๆค่ะ